การรับคืนส่งคืนสินค้านะคะ ขั้นตอนการบันทึกรับคืนสินค้านะคะ เลือกระบบการเงินค่ะ เลือกลูกหนี้ จากนั้นเลือกใบลดหนี้รับคืนสินค้า จะปรากฏรายละเอียดของใบลดหนี้หรือใบรับคืนสินค้านะคะ ให้คลิกที่เพิ่มค่ะ จากนั้นกรอกรายละเอียดนะคะ โดยจะขึ้นรายละเอียดเมื่อเลือกได้แล้วให้คลิกที่โอเค จากนั้นรายละเอียดก็จะปรากฏโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขจำนวนของสินค้าที่ต้องการคืนได้ค่ะ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ ให้คลิกที่บันทึก สำหรับการส่งคืนสินค้านะคะ เลือกระบบการเงินค่ะ จากนั้นเลือกเจ้าหนี้ เลือกใบลดหนี้และส่งคืนสินค้า เมื่อปรากฏหน้าจอสำหรับใบลดหนี้หรือใบส่งคืนสินค้านะคะ ให้คลิกที่เพิ่มค่ะ จากนั้นกรอกรายละเอียดนะคะ โดยการเลือกเจ้าหนี้นะคะ ที่เราต้องการคืนสินค้า เมื่อเลือกได้แล้ว ให้คลิกที่บันทึกค่ะ ก็เสร็จสิ้นการรับคืนและส่งคืนสินค้านะคะ